อาจจะทุลักทุเลนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมาก็เกือบปีนะครับเพราะว่าตอนปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้นะว่าผมห่างหายเกือบปีหนึ่งแล้วก็มาทำคลิปแล้วปีนี้ก็เช่นกันครับเพิ่งกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะฮะก็เลยทำให้แบบค่อนข้างงงนะครับว่าการทำคลิปมัน ต้องพูดอย่างไรนะฮะวันนี้พอดีมีพัสดุมาส่งเรื่องนึงนะอุ๊ยตกใจอุ๊ยเก็บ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 ไอ้18บวกหน่อยนะฮะพอดีความชอบส่วนตัวครับความชอบส่วนตัวนะฮะกล่องหนักเบ้อเร่อนะครับราคาก็ค่อนข้าง แรงเอาเรื่องอยู่นะครับถ้าคนไม่ได้ทำงานแล้วก็มาซื้ออย่างเงี้ยก็คิดซะว่าซื้อไปทำไมอะไรเหมือนกันนะครับแต่เรื่องที่อยู่ในนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันต้องมีจริงๆนะครับของแบบนี้พลาดไม่ได้นะฮะโอเคก็หนักนะครับน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพอดีผมไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะฮะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกรีดออกมาแล้วให้คุณผู้ชมดูดีกว่านะครับโอเคเปิดมาปั๊บ โอ้โหการแพ็คนี่คือสุดยอดมากยกนิ้วให้เลยนะครับเป็นร้านที่ผมสั่งประจำนะครับเวลาที่มี Shopee ลด 50% อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ทางแม่ค้าแอดมินเนี่ยเขาก็เป็นกันเองนะฮะ มีอะไรบ้างวะเนี่ยแล้วเส้นผมใครวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องไปโฟกัสทำไมเส้นผมล่ะเฮ้ยโฟกัสที่ตัวของดินะครับผมนี่ก็ตามนี้เลยนะฮะทุกคนลองทายนะฮะว่าผมซื้อเรื่องอะไรมานะครับที่บอกว่าราคาค่อนข้างสูงแล้วก็มีน้ำหนักพอควรนะฮะเอาจริงๆผมสารภาพตามตรงเลยว่าเรื่องนี้ผมไม่เคยดูอนิเมะนะครับแล้วก็ไม่เคยอ่านมังงะด้วยมันเป็นมังงะในตำนานนะครับที่เคยตีพิมพ์ไปแล้วรอบหนึ่งแต่มันกลับมา reprint ในยุคนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะยกมาก่อนนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวแกะให้ดูฟึบฟึบแกะยากแกะเย็น <laughs> นะครับไม่ใช่ box set นะครับบอกไว้ก่อนมันเป็นแพ็คชุดจบภายในแบบเซตเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวนะเอาทิ้งไว้ไหนดีว่าของแม่งก็เยอะชิบหายเลยบ้านเราโอเคเดี๋ยวผมทำการแกะก่อนนะครับแป๊บนึงแกะสดๆให้ดูเลยไหมล่ะ เรื่องที่ผมทำการซื้อมาก็คือเรื่องนี่นะฮะ Pluto นั่นเองนะครับแสงอาจจะสะท้อนหน่อยครับพอดีเปิดไฟนะฮะให้มันไม่มืดเกินไปนะฮะเป็น Pluto ฉบับ reprint นะครับที่ใช้กระดาษ Green Leaf แล้วก็ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างแพงเลยก็ว่าได้นะครับ 1,560 บาทนะครับตามนี้เลยนะครับเป็นฉบับ Big Book แล้วก็ใช้กระดาษ Green Leaf อย่างที่บอกไปนะครับซึ่งในเวอร์ชั่นพิมพ์เก่าเนี่ยผมไม่เคยเก็บนะครับไม่เคยซื้อด้วยก็เลยไม่รู้ว่าขนาดของเวอร์ชันพิมพ์เก่าเนี่ยมันขนาดไหนนะมันก็10กว่าปีแล้วเนาะสำหรับพิมพ์เก่านะครับดูจากสันหนังสือสีขาวๆอย่างนี้นะครับดูก็รู้เลยว่า Green Leaf แน่นอนนะครับ แต่ Green Leaf คุณภาพดีเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็คิดว่าพี่เนสน่าจะทำของคุณภาพดีมาให้เราได้เก็บสะสมกันอยู่หรอกนะฮะจากเรื่องเจ้าหนูอะตอมหุ่นยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็คือ Pluto เนี่ยเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะได้ reference มาจากเรื่องเจ้าหนูอะตอมนั่นแหละนะครับของอาจารย์นี่นะฮะโอซามุเทสึกะนะครับบิดาแห่งวงการมังงะญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่าผมไม่เคยดูอนิเมะหรือไม่เคยอ่านมังงะเลยก็เลยไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับแต่จากการที่ผมอ่านรีวิวจากคนที่ดูแล้วคร่าวๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเนื้อเรื่องมันได้ reference มานะครับแล้วก็เอามาในเวอร์ชั่นที่แบบมัน dark ขึ้นมันมืดมนอะไรแบบนี้นะครับก็ตามสไตล์ของอาจารย์ Naoki urasawa นะครับเพราะว่าเรื่อง Monster กับ 20th centuryboys ก็มีให้เห็นมาแล้วนะครับซึ่งการแพ็คของเขานี่ก็ถือว่าดีนะเห็นไหมมีบอร์ดมีอะไรกันกระแทกไม่ให้ มุมมันบุบนะฮะ เพราะว่าเรามีแผลมาจากเรื่อง Monster แล้วนะครับได้ของมาแล้วมุมมันย่นนะครับเมื่อแกะออกมานะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมก็จะมีทั้งหมด8เล่มจบนะครับไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะครับถ้าคนคิดจะอ่านจริงๆก็แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับแต่ตัวผมเนี่ยยังไม่ได้คิดจะอ่านเรื่องนี้นะครับคือผมอยากจะไปดูอนิเมะเพื่อเรียก feel ก่อนเรียกแรงบันดาลใจในการที่อยากจะมาอ่านมังงะอีกทีนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าอนิเมะเนี่ยทำดีมากนะครับทั้งงานภาพงานเสียงงานอะไรพวกนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะโล่งๆนิดนึงนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าเวอร์ชั่นพิมพ์เก่าเนี่ยเขาได้ทำการใส่เรื่องย่อหรือคำอธิบายไว้หรือเปล่านะฮะแต่รู้สึกว่าโล่งๆแบบนี้มันก็สวยดีนะครับแล้วก็บอกก่อนนะว่าตัวผมอาจจะไม่ได้แกะรีวิวไปถึงเนื้อในหรือว่าตัวกระดาษนะครับว่ามันคุณภาพดีต่างจากแต่ก่อนยังไงแต่คิดว่าเป็นกีรีสยังไงมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแถมเป็น big book ด้วยอ่านสะใจนะครับเอาเป็นว่าการรีวิวก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิวแบบสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่มีกระจิตกระใจอยากจะอ่านตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูอนิเมะก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับแล้วก็ขออภัยที่หายจากการลงคลิปไปนานนะครับเพราะคลิปล่าสุดเนี่ยที่ผมลงไปก็เกือบ1ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้ลงนะฮะก็คือเคยสัญญาว่าจะกลับมาทำแบบต่อเนื่องแต่ก็ด้วยหน้าที่การงานด้วยครอบครัวด้วยนะครับคือผมไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะไม่ได้เข้าสู่วัยรุ่นแล้วตอนนี้กำลังเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้เลิกการเก็บมังงะแต่อย่างใดนะฮะก็ยังเก็บเรื่อยๆอยู่นะครับถ้ามีโอกาสนะฮะแต่ถามว่าอ่านหมดไหมก็ <laughs> ไม่นะครับก็ตอบตรงๆเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับวันๆของเด็กช่างขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ยกมือเดียวซะด้วยเอา